เคยเป็น
เรา เล่นสปีดรออ่านอ stop เพื่อ
เสียงดังชิบหายไอ้เหี้ยนี้
มารวมตัวกันใครเป็นดีม
ไม่ต้องบอกให้ stop เพราะเรายังไม่ stop ที
ปันเป็นดีมปันเป็นดีมั่งปันไม่เคยเป็นเลยปันไม่เคยเป็น
อย่าเพิ่งเล่นเดี๋ยวเดี๋ยว เรา เป็นเสียงที่ไพเราะมากโอ้โห
ทำดีพวกทำดีทำดี
นะ แล้วเราก็
อย่าห้าวนะอย่าห้าว
เฮ้ยก็งงว่าทำไมมึงทำไมทำไม
มาดิสัตว์มาดิ ปล่อยคลิปดอก
มึงไปเอาเกาะมาจากไหนคน
โอ้ จิมจิมจิมฮะ
มึงไปเอาเกาะเหล็กมาจากไหนวะ
เอาก็ไปเอามาด้านในมีอยู่
ไม่
ก็ต้องไปเอาจากบ้าน
เราเอามาจากในเตาเผายี่สิบสี่อัน
ใช่เหรอ
ใช่
เราอะเผา
ไม่รู้ของใครพอดีบ้านหลังนี้เราสร้างเองเลย